เอา สายคือจังมันหักมันละ
อืมมันสุดแล้ว สายมันสุดแล้ว สวัสดีครับผม นี่ก็อาบน้ำแล้วครับอาบน้ำ สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผมอาบน้ำแล้วครับ อาบน้ำรอตักบาตรแล้วครับผมรอ พี่ๆช้างมา กินอาหารด้วยกันกินผลไม้ด้วยกันครับ
เอาเลย
นี่ก็พ่ออาบให้พ่อดอยกันครับ
เอาเนี่ย
ดูเขาครับดูเขาพ่อดอย ร่างกาย กำยำแน่นไปหมดทุกส่วนนะครับ แน่นปุลุ นะครับ เขากลัวคุณพ่อครับผม เราแสดงอาการ แบบกลัวคุณพ่อครับจะร้องตลอดเวลา อันนี้แล้วทีนี้เขาก็จะชอบเคาะพื้นเคาะงวงครับชอบ อันนี้ ต้องรอดูนะครับเวลาเขาชอบเป่าลมแล้วก็ชอบเคาะงวงเคาะพื้นเนี่ยครับชอบเนี่ยครับ อาการเขาถ้าคนเคยเลี้ยงช้างจะรู้นะครับว่าช้างกลัวควานมากครับ อันนี้พ่อดอยเขาจะกลัวคุณพ่อมากเลยครับ ดูครับ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น
นี่ครับเขาชอบ เป่างวงตีลมเนี่ยครับ เขากลัวคุณพ่อมาก
เอา
อืมอืม กินน้ำแล้วครับกินกินน้ำแล้ว ทีนี้ก็ตอนเช้าก็อาบน้ำ แก้วตานพรัตน์เรียบร้อยครับอืม คุณพ่อคุณแม่คุณแม่ก็กำลังอาบน้ำแต่งตัวครับพี่นพรัตน์ก็ รับถูเสาบ้านครับอาบน้ำแล้ว น้องแก้วตาก็ไปเล่นอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปแวะดู แก้วตา หนูแม่น้ำเพชรก็อาบน้ำผมเอาไปอาบน้ำครับ พี่ป้อมก็เพิ่งเอาไปอาบน้ำมาเดี๋ยวพี่นพรัตน์ก็ ขั้นตูดถูเสา อ่ามาผูก ผูกเลย เอามาผูกนี่ก็ได้ ผูกได้กันพ่อให้ผูกได้
หน้าลำไหน ไว้อยู่นี่บอก
เอาไอ้นี่ก่อนนะ
เซอร์เอ้ย ฮะมีพี่ลูกแค่นี้นี่เซอร์มีพี่ลูก
ดูไปแย่งอ้อยแม่อีก ดูครับหนูแก้วหนูแก้วไม่อาบน้ำ หนูแก้วขี้ดื้อวันเกิดแล้วยังไม่อาบน้ำนะครับ
ถอยถอย ถอย ถอย
เฮ้ยต่อมา
เพชร
ดูลูกเอาไปถูตูดเอาตูดไปถูขาแม่ครับ ดูพี่นกเขาพลัดเขาทำครับ อ่าแม่ขยับออกมาจนสุดแล้วเขายังสู้เอาตูดไปถูตูดแม่อีก จะขอวันเกิดแม่อาบน้ำครับ แม่อาบน้ำเลยแก้วตา ดูคุณแม่คุณพี่เขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับแต่แก้วตาไม่อาบน้ำเลยครับ ครับเร็วครับสวย ครับ อาบน้ำมันสะอาดสะอาดไม่สะอาดสักนิดเลย ไปเล่นดินแล้วครับ พี่นพรัตน์ แม่เขามาอยู่นี่เขาไปเล่นดินเล่นอะไรครับ ดูดูแก้วตาดูแก้วตาดูแก้วตา แก้วตาขี้ดื้อ แก้วตาขี้ดื้อน้ำไม่อาบ แก้ว แก้วบนสูงเร็ว ป้าป้า ไปแล้วครับ ไปหา พี เอฟ ซี แล้วแก้วตา <laughs> อืมคิดดื้อคิดดื้อ
ก็หน่อย ก็หน่อย
<laughs> เคาะด้วย
ก็หน่อย ก็หน่อย
<laughs>
พอพี่ๆเข้ามาวันเกิดหนูแล้ว พอแล้ว หนูเป็นสาวแล้วนะวันนี้หนูเป็นสาวแล้ว ขอให้หนูแข็งแรง
เป็นเป็นสาวแต่ไม่เรียบร้อย
หนูเป็นสาวห้าวค่ะแม่ ขอให้หนูแข็งแรง
ดูปีเล่น
ตาใสแก้ว
ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อแก้วตา
จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อยโอ้ย ไม่ต้องหนูขาหนูมันออกมา
มันจะ <laughs> จะปีนออกแล้ว ไม่รู้เนี่ยหงายท้องลงมานะ <laughs> เชื่อครับ สุดหล่อครับสุดหล่อมาแล้ว นู่นพี่ดาวมงคลครับลูกพ่อดอยมาแล้ว สุดหล่อสุดหล่อ แต่งตัวมาหล่อเลยครับ แล้วก็พี่โมมีครับพี่โมมีกับพี่เขียวก็มาแล้วครับ นี่เช้านี้ก็นี่ครับเตรียมตักบาตรครับผมตอนเช้า <laughs> มาแล้วถือตะกร้ามาแล้วครับน้องดาวน้องดาวสุดหล่อ <laughs> มาน้องแก้วน้องแก้วอยู่ในบ้านนี่ก็พี่โมมีพี่โมมี พี่โมมีคนช่วย
เอ้ยน้ำลายย่อยเด้อหอดคอพอเค้กอ่ะ
วันนี้ลูกชายก็รอพ่อก็รอ
จ้า
ชายรอพ่อก็รวย
ไปไปไปเมืองมามือเดียวผัวข่อยหูซึกว่าต่างๆวะ
<laughs>
พี่พี่ พี่รุ่น มามารับอันนี้ก่อนเร็วเค้กกับอังเปาของ
เมย์มามาเมย์มามา
เอฟซีก่อนเร็ว
ไม่ใช่หนูให้น้องน้องน้องดาวเอาให้น้องเจ้าตา
ไปพ่อดอยก่อน เอา
เมย์เมย์อย่าเข้าใจผิด
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อดอยก่อนเดี๋ยวค่อยให้เจ้าตา
เมย์อย่าเข้าใจผิด
เอา
เออมารับเค้กกับน้องดาวหน่อยครับ
สุดหล่อสุดหล่อมาแล้วครับสุดหล่อ
ว่าเลย
มามา
เหมือนพ่อ
อันนี้ข้างเปาจำนวนของ
ของของจากพี่ เอฟ ซี จากออสเตรเลีย
ครับผม
มีเค้กมาให้พ่อดอยด้วยเอาเอาเทียนมาให้น้องแก้วตา
เค้กเค้กเค้กส่วนนี้ไม่ใช่วันเกิดของพ่อดอยนะครับแต่ว่าน้องดาวคือมีน้ำใจนะครับมีน้ำใจให้กับพ่อไม่ใช่ว่าให้แต่น้องแก้วตานะครับ
เอาเมย์ไปรับน้องหน่อยเมย์
มามามา
เมย์ไปรับน้องหน่อยเมย์
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้จะให้พ่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนรับก็ได้เค้กมันสิมุนก่อนพอจะได้กินน่ะน้ำลายไหลเราดิ สนุกแล้ววันนี้พูดถึงว่าดาว
เมย์มามามา
เดี๋ยวตัวนี้
น้ำลายไหลเรานี่มาแค่นี้เด้อนี่มาท่านครบวงจรนี่
เมย์ เมย์จ๋าเยอะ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 
เอา
นี่
เออ
มาเลยมา
เมย์เยอะเยอะมามามา
พี่รุ่น เอาตัวนี้ก่อนนึกนึกพอกันเร็ว
มามามา มาอยู่นี่นี่
ไม่
เมย์บังแล้วครับมามาเมย์มา
พี่หลงพี่หลงอย่าไปอันนี้
มา เมย์จ๋ามาฝั่งนี้ครับ
พูดไปมองคอกันเร็ว
มามาพี่มา
เอาเค้กไปพ่อ
มาพี่ทางเออไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ของน้องแก้วตาอังเปาก็อยู่ในนี่แหละ
น้อง น้องเมย์อย่าไป ครับพี่เออน้องดาว
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่มีซองใส่อังเปานะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าขาดตลาด
ขาดตลาด
<laughs> ขาดตลาด
ห้องขาดตลาดพอ
ครับน้องดาวไปแล้วครับ
ไปละพี่ดาวไปหาคุณพ่อแล้ว
พี่เมย์ก็จะให้กำลังใจน้องครับ
มา ฮะ
เห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยว่าใจ
ใส่เวียนตามันเป็นตาบอดโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยโยโยโยเห็นเสบียงเห็นเสบียง
เฮ้ยแตงโม
ตามไปเมย์ตามตามน้องดาวไป
แก้วไปฟังนู้นเร็ว ไปหาพี่ดาวเร็ว
นี่นี่น้องเจ้าตา
ของแก้วตาก็มีเดี๋ยวให้พ่อดอยก่อน
เห็นแตงโมไหมเท่า ฮะ
ไปตามเมย์ไป
อ่ะแก้วเล่นกับพี่โมเมอ่ะ
เออน้องแก้วตา
ดูดูดูไปเล่นกับพี่โมเมแล้วอยากเล่นด้วยแล้วน่ะ
อยากเล่นด้วยครับอยากเล่นกับพี่โมเมโมเมก็ไปให้กำลังใจครับ
เออวิ่งตามอีกเออแก้วตา
มีกล้วยมี
พี่ดาวพี่ดาวเอาเค้กไปให้ป้าดอยครับ
ของพี่ เอฟ ซี จากออสเตรเลีย
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อคลิปสองกันนะครับผม